ฉายา ให้บัตรมีหมดนะครับพี่น้องจากช่องเจ็ดสีนะครับนะ วันนี้นะครับ ไปต่อยมวยศึกหายเกียรติเพชรมาแล้ว แล้วก็ท่านเป็นนักมวยอยู่ตำบลนางิ้วนี่นะครับอำเภอสังคมของเรานี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับโอ้โห เดินยางเดือดจากเพชรยินดีเหมือนกันนะครับเพชรยินดีกับเกียรติเพชรนะครับพี่น้องวันนี้มาเจอกันครับน้ำหนักก็55กิโลกรัมส่วนสูง164กิโลกรัมอายุ21ปีเป็นพี่ชาย1ปีนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับหัวหน้าค่ายก็คืออาจารย์สมใจ นะครับนามสกุลประจำชุมนะครับนะ ต่อยมาแล้วทั้งหมด41ครั้งชนะแพ้21นะครับแยกต้องแยกกรรมการบอกโชคต้องโชคกรรมการบอกว่ารายการนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็เขียนไม่เป็นไรเวทีนะครับพี่น้องนี่พอวันนี้อาจารย์สมใจเราก็มาจากจังหวัดสกลนครวันนี้สกลกับหนองคายแดงเดินหน้าเขาไปหาคุณมวยตลาดขวากาศซ้ายออก มวยคนที่ขวาด้วยกันทั้งคู่กาศซ้ายออก เสือคิมถีบซ้ายเตะซ้ายเบาๆ เพชรพัทรว่ายังไง เพชรพัทรถีบซ้ายเหมือนกันเสือคิมยังบอกว่าไม่สะทกสะท้าน เสือคิมยกซ้ายยกซ้ายถีบซ้าย เพชรพัทรบอกว่าโอ้ยังบอกเป็นอย่างเนอะเสือคิมถีบซ้าย เพชรพัทรวิ่งเข้าไปฟันศอกมา บอกกับพัดอย่างนั้นจะทนายกันได้ไหมพี่ ทำอะไรกันไม่ถนัดกรรมการบอกให้แยกกันทุกคนในการวิธีต่อไป ดูเตะขวาลูกนี้ที่ขาพับนอกของเพชรพัทระ เสือชิมว่ายังไงเสือชิมโมโห เพชรพัทระเตะขวาลูกนี้ไม่โดน เพชรพัทระปากหลักไว้เสือชิมถีบซ้ายเพชรพัทระถีบซ้ายเสือชิมต่อยขวา เอาละครับคนละที เพชรพัทระถีบไว้ เพชรพัทระเตะที่ขาพับใน เสือคิมเดินเพชรพัทระเสือคิมเตะซ้ายเตะขวา เพชรพัทระว่ายังไง ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นดูเสือคิมถีบซ้าย เสือคิมถีบซ้ายแล้ว เพชรพัทระโยกเข่ามาเสือคิมเข้าไป ทำงานยังทำอะไรได้ไหม ทำอะไรกันยังไม่ถนัดมาช่วยในการวิธีต่อไป เสือคิมกับเพชรพัทระเสือคิมยัดซ้ายเพชรพัทระถีบซ้าย เสือคิมเดินหน้าเข้าไป เสือคิมยัดซ้ายต่อยขวาเพชรพัทระเตะขวา ที่ขาพับนอกเสือคิมเสือคิมบอกว่าบ่อยั่นเพชรพัทระจำขวาลูกนี้ติดใจของเสือคิมยังเฉย เสือคิมไปซ้ายสุดของเพชรพัทระเตะขวา ปักหลักกันอยู่นะครับพี่น้อง เสือคิมเดินหน้าฉายารถถังเบรกแตกเดินหน้าฆ่าอย่างเดียวไอ้ซาดิสนะครับไอ้ตัวนี้ ดู เพชรพัฒนาว่ายังไงเพชรพัฒนาเสือคิมตีซ้ายเพชรพัฒนาตีซ้ายเหมือนกัน มุดก็เจอครับผมนี้ก็ได้ดอกแก้ฝนตกก่อนนะแม่เนาะ ครับโอ้ยมาจากสละท่านพลาดผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> ประกาศให้อยู่ ผมประกาศสามเทียสี่เทียแล้วก็ดูแลจะติดบ้านที่ไหน ผมก็ประกาศไปว่าครูต่อไปกับโป่งท้องเล็กกับเพชรมหาชนและการรถถังกับดอกไม้แดง โอ้ เอาไปเป็นยังครับพี่น้องเฮาเอาครูต่อไปก็นั่งทาโดนแล้วก็ท่านเล็กน้อย สกายน้อยสกายน้อยก็พูดคุณนะต่อไปสกายน้อยก็พูดคุณนะ มันสิรับก่อนแล้วมวยเด็กน้อยตีกัน2 พัก 2 เด็กมันสิหลับนอนพี่น้องเฮามันไปเรื่อยๆสับไปเรื่อยๆเอา ดูการเตะของเสือเพชรพัฒนาโอ้โหเสือคิมเตะขวาลูกนี้ เสือคิมถีบ เสือคิมปักหลักไว้เสือคิมเตะขวาเตะขวาโอ้โหเพชรพัฒนาเตะขวาเป็นการที่ชายโครงเสือคิมยังยิ้มแย้มแจ่มใสบอกว่าขอก็กินมากกว่านั้นว่าอย่างนั้นเพชรพัฒนาถีบซ้ายเพชรพัฒนาถีบซ้ายที่หน้าขาเพชรพัฒนาเตะซ้าย เสือคิมว่ายังไงเพชรพัฒนากอดข้อคัดเบียดกันอยู่มวยเข่ากับมวยเข่าอะไรจะเกิดขึ้น กอดกันไปกอดกันมาเสือคิมตีเข่าเพชรพัฒนาตีเข่ากดกันไปกดกันมาทำอะไรกันได้ไหมไม่ได้ก็
โคโดโมโรสกิ
มาใหม่กลางเวทีต่อไป เพชรพัฒนาปักหลักไว้เสือคิมเดินหน้าต่อไป
อาจารย์เวิร์นนะครับ คู่นี้แล้วคู่เด็กน้อยขึ้นแล้วก็อาจารย์เวิร์นนะคีรับ
เสือคิมท บโอ้โหเพชรพัฒนาตีเข่าเสือคิมตีเข่าเพชรพัฒนา
นี่อยู่
เพชรพัฒนาว่าอย่างโอ้โห เสือคิมปักหลักไว้แน่นเพชรพัฒนาฟันศอกไม่ธรรมดา เสือคิมเดิน เดี๋ยว เสือคิมว่ายังไง เพชรพัฒนาว่ายังไงโอ้โห เสือคิมเต้าขวาเต้าซ้ายเพชรพัฒนาเตะไม่โดน เสือชิมกับเพชรพัฒนาเสือชิมเดิน เสือคิมถีบซ้ายเพชรพัทระเตะซ้ายเตะขวาเตะขวา เพชรพัทระเสือคิมเดินหน้าไปหา เสือคิมเตะขวาเสือคิมเตะขวาตีหน้าขาเพชรพัทระว่าไงเสือคิมฟันศอกเสือคิมเอายังไงเพชรพัทระกับเสือคิม เสือคิมโอ้ยต่อยซ้ายต่อยขวา ว่ายังไง เพชรพัทระยังเฉย เสือคิมเดินไอ้ถอยหลังหกล้มสายยานรถถังเบรกแตกเสือเพชรพัทระต่อยซ้ายต่อยขวาเพชรพัทระตีเข่าเสือคิมกดไว้ หมดยกพอดีครับผมเวลาต่อยกัน3 ยกแค่นั้นเองต่อย2 มัดนะครับ <laughs> อ่าแล้วครับเดินเข้าไปหาเสือคิมเตะขวา เสือคิมเดินหน้าเสือคิมต่อไป เสือคิมเดินหน้าเข้าไปหาเดินหน้าเข้าไปเสือคิมเตะขวา เอายังไงเสือคิมเสือคิมเตะซ้ายเพชรพัทระว่าแต่เตะยังไม่ตีแน่นอนนะครับพอง เสือคิม หกเลยเล็บซ้ายด้วยกันทั้งคู่ เสือคิมเดินหน้าเสือคิมไปขวาเพชรพัทระเตะขวาซ้ายขวานะครับนะ เสือคิมเดินหน้าเข้าไป เสือคิมเดินหน้าไปเพชรพัทระเตะขวาเตะขวาเสือคิมเตะขวาเพชรพัทระเตะซ้ายเสือคิมกดไว้ แบบว่าพับเบียดได้ผมอะไรกันไม่ทันเตะเข้ามาเสือคิม กดมาเสือคิม อย่ารักกันมากมาชกกันไปกลางเวทีต่อไปนะครับพี่น้อง เสือคิมปักหลักไว้แน่ เพชรพัทระปักหลักไว้อย่างเดียวเสือคิมเดิน เสือคิมเดินหน้าเข้าไปหาเสือคิมโอ้โหเพชรพัทระเตะซ้ายเตะตีเข่าซ้ายเสือคิมตีเข่าขวา เสือคิมกดมาเพชรพัทระตีเข่ามาเสือคิมกดไว้เสือคิมก็ตีเข่า ไม่ลงไป นี่แน่พี่น้อง นี่แหละสิงห์ร้ายจากนาบอน นี่นะครับเดินหน้าไปหาไม่เสือคิม ไอ้สิงห์ร้ายจากช่องเจ็ดสีเกียรติเพชรโอ้ เพชรพนาเตะขวาเสือคิมต่อซ้ายเตะขวา ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเสือคิมโดนหมัดยุบซ้ายของเพชรพัทระเสือคิมเตะขวา เสือคิมเดินหน้าไอ้ถอยหลังเสือคิมต่อยขวาไม่โดน เอาละครับเอาละครับพี่เลี้ยงสั่งยังไงเสือคิมเตะซ้าย เสือคิมเดินหน้าไปหาใหม่เสือคิมเดินหน้าเข้าไปจริงเตะขวาโอ้โห เสือคิมมายังไงเสือคิมเดินหน้าเข้าไปเสือคิมเดินหน้าโอ้ยโหเตะขาของเพชรพัทระ เสือคิมตีซ้ายไม่โดน โอ้ตีเข้ามาเป็นโอ้โหซ้ายเสือคิมเดินหน้าขวาเสือคิมขวาเสือคิมมาเตะขวาเสือคิมเดินเตะขวามาเก้าขา แหม มันจริงๆนะคู่นี้ เอายังไง ถึงลูกถึงคนถึงลูกถึงคนเสือคิมกับเพชรพัทระเพชรพัทระเสือคิมถีบเพชรพัทระว่าจะเตะได้นั่นแหละครับผมไม่ยอมตก มวยคู่นี้ เอาละครับดูเสือคิมเตะซ้ายเพชรพัทระเตะขวาไม่โดนหมดยกที่3นะครับ พอดอนอยู่ใส่น้องมีคนต้องการผมมามองโค้ชชกนี่เด้อพอดอนเด้อโอ้เห็นกันแล้วเห็นกันแล้ว นะครับคู่ต่อไปนะครับนะสกายน้อยนะครับ ดูลีลาแต่ละคนนะครับเข้าไปหาในยกที่สี่โอ้โหไปขวาลูกนี้ของเสือคิม ยังไม่ไปขวาที่น้องเสือคิม เสือคิมเตะขวา เพียงกวงงานเพียงกวงงานเพียงกวงงานครับพี่น้อง นี่นะครับนะดูลีลาศิลปะแม่ไม้เสือคิมตีเข่าเพชรพุทธตีเข่าซ้ายเพชรพุทธซ้ายเพชรพุทธตีเข่าขวา เสือคิมเตะให้ แรงหมดได้ยังไง เสือคิมเดินเพชรพัทระเตะขวามา เพชรพัทระมายังไงเพชรพัทระ เสือคิมเตะซ้าย เพชรพัทระมายังไงเพชรพัทระเสือคิมเตะซ้ายถีบซ้าย เพชรพัทระยังไงเพชรพัทระเสือคิมเตะขวาเพชรพัทระเข้าไปตีเข่ามาเสือคิมก็ตีเข่าเสือคิมก็ตีเข่า เสือคิมก็ตีเข่าเพชรพัทระเตะขวา โอ้โห มวยคู่นี้สมเป็นคู่นี้จริงๆพี่น้อง ดูลีลาการเย็บของเพชรพัทระตัวเล็กแต่ใจใหญ่ เพชรพัทระเสือคิมเตะซ้าย ยกนี้ยกที่สี่แล้ว เสือคิมเดินหน้าไปเสือคิมเตะซ้ายเตะซ้าย เสือคิมเพชรพัทระตีกับขวาเสือคิมตีกับซ้ายเสือคิมตีกับซ้าย เสือคิมตีกับขวาไม่ไหวเสือคิมตีกับขวาโอ้โห กรรมการนับพี่น้องกรรมการนับแล้ว โอ้โหหนักจริงๆหนักจริงๆยังไง ไหวไหม ไหวไหม ดูเพชรพัทระกับเสือคิม เสือคิมกับขวาเพชรพัทระเสือคิมเดินมาครับเสือคิมซ้าย เสือคิมเดินเสือคิมเดินตีขวา เสือคิมก็ตีซ้ายเสือคิมก็ตีเข่าตีเข่าไม่ไหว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  โอ้โห เอาดูเดิน อ่ะให้คุณขึ้นมาเลยให้คุณ โชกุนมาขึ้นมาก่อนโชกุน